这一生我等得好长，从懵懂少年到孤独的王。这一世我爱得好伤，任你把剑插进我胸膛。我的战马飞踏，为你平天下。你的琴弦拨动，伴我笑天涯。愿为你舍江山，为你卸铠甲。愿牵你的手，陪你到青丝变白发。那孤傲的背影掩不住紧锁的眉，芳香的疑问止不住风干的泪。不羁的岁月，诉不完思念如水。自问来世路，走不尽爱的轮回。上满天落花，如你笑颜相随。
<laughs> จะดูสิ นี่ใคร
อืม
<laughs>
อืม
นี่คือ
ลูกข้ากับเจ๋อหยิน
โอ้ โอ้โอ
<laughs> จะดูสิเขาเหมือนข้าหรือเหมือนพ่อเขาหืม
้
น่ารักน่าชังจริงๆดวงตาเหมือนเจ้า
<laughs>
เออ
จมูกเหมือนเจอยิน
โอ้โอ้โอ้
ใครๆก็พูดแบบนี้
อืมอืม
ถ้าหากวันนั้นไม่มีเจ้าก็คงไม่มีวันที่ข้าได้เป็นแม่ เจอชิ่งดูสินี่คือแม่บุญธรรมของเจ้านะ
เอ้ย
เจอชิ่ง ชื่อไพเราะดี ดูสิเขายิ้มน่ารักมากเลย เป็นเด็กที่มีความสุขที่สุดแล้ว พอโตขึ้น ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไป
แม่นม
อืม
พาเขาออกไปก่อน
ออกค่ะอืมไปกันนะกลับห้องกันนะ เออ
พิงถิง โลกหมุนไปทุกวัน เรื่องที่ยังไม่เกิด มันก็ยากจะคาดเดา แต่ยังดีนะ ที่เราสองคนยังได้อยู่ด้วยกันมีค่ากับเจ้าและลูกๆของเรา เรื่องในอดีตให้มันผ่านไปเถอะ เราต้องเดินต่อไปข้างหน้า เจ้าต้องเปิดใจ
หลุมศพจุ้ยจีอยู่ที่ไหนเหรอ
พิงถิง จุ้ยจีนางเป็นใครกันแน่เนี่ย
นางเป็นหญิงที่มีจิตใจงามน่ารักที่สุด ที่ข้าเคยพบมา นางไม่น่ามาจากไปแบบนี้
ตอนแรกที่เราพบศพก็คิดว่าเป็นเจ้า ก็เลยฝังนางไว้ที่เขาเตี่ยนชิง ที่นั่นมีภูเขาและลำธารดอกไม้บานสีฤดูเป็นที่ที่สงบ อีกเดี๋ยวเขาจะพาเจ้าไปหานาง แต่ว่า พิงถิง ข้ามีเรื่องหนึ่งอยากถามเจ้า
ถามมาเถอะ
เรื่องนี้ข้ากับเจ๋อหยินไม่อาจจะตัดสินใจแทนเจ้าได้ ไม่รู้ว่าจะพูดกับเจ้ายังไงดี ไม่รู้ว่า ควรจะถามเจ้าหรือเปล่า ชูเป่ยเจียเคยมาที่นี่ เขามาตามหาเจ้า เขาคิดว่าเจ้าต้องมาหาข้าที่นี่ แต่กลับได้พบกับโลงศพของเจ้า หัวใจเขาแตกสลายหลังจากทำพิธีฝังศพ เขาเองก็ ไม่หลับไม่นอน เฝ้าอยู่หน้าหลุมศพ3 วัน 3 คืน เพิ่งจากไปก่อนหน้านี้ไม่นาน พิงถิง เจ้าคิดจะทำยังไงต่อ พิงถิง เจ้าคิดให้ดีนะ ตอนนี้ยังตามเขาได้ทัน
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
เจ้าคิดว่าเขาทรยศต่อข้าใช่ไหม
แล้วมันไม่ใช่เหรอ
ข้าเองที่ทำร้ายเขา ข้าไม่มีหน้าไปพบเขาได้อีก ข้าเองที่อดทนต่อไปไม่ไหว หยางเฟิง เจ้าชอบชมว่าข้าฉลาด ข้าเองก็คิดเช่นนั้นมาตลอด เพราะทุกๆเรื่องข้ามองได้ทะลุปุโปร่งเข้าใจทุกอย่าง แต่มีเพียงเรื่องเดียวที่คนทั้งใต้ล่ามองเห็นชัดเจน แต่ข้ากลับดื้อดึงคิดว่าจะโชคดี ความโชคดีนี้ ทำให้ใต้ล่านี้มีสาวใช้อกตัญญู และแม่ทัพที่ทรยศต่อบ้านเมืองเพิ่มขึ้น ข้าไม่มีหน้าไปพบฉูเป่ยเจียได้อีกแล้ว
พิงถิง อย่าพูดแบบนั้นสิ
ในเมื่อปายพิงถิงคนก่อนก็ตายไปแล้ว ให้นางตายไปเถอะนะ ในเมื่อพิธีศพก็เกิดขึ้นแล้ว คนที่เสียใจก็ร้องไห้ไปแล้ว คนที่ดีใจก็หัวเราะไปแล้ว นางก็ไม่ควรมีตัวตนบนโลกใบนี้อีก ให้ทุกคนต้องลำบากใจอีกต่อไป
พิงถิง ในเมื่อเจ้าตัดสินใจแล้วก็แล้วแต่เจ้าเถอะ แต่เจ้าต้องรับปากข้าเรื่องหนึ่ง ต่อไปจะไม่จากไปไหนอีก ไม่เดินทางเร่ร่อน เรื่องมาถึงวันนี้แล้ว ต้องไม่คิดถึงตัวเอง เจ้าต้องทำเพื่อเด็กในท้องของเจ้าให้มากที่สุด เราไปใช้ชีวิตอยู่กันอย่างสงบดีไหม
คงไม่ใช่เรื่องง่าย ชื่อเสียงของแม่ทัพเจ๋อหยินเลื่องลือไปทั่ว ในจวนแม่ทัพแห่งนี้มีทั้งเหล่าองครักษ์และสาวใช้ หากเปลี่ยนที่พัก ไม่พ้น3 วันแม่ทัพต้าเหลียงก็ต้องมาเยี่ยมแล้วล่ะ
<laughs> ก็แล้วยังไงล่ะองครักษ์สาวใช้ก็ให้พวกเขาลาออกไป เราจะไปอยู่ในที่ที่ไม่มีคนรู้จักพวกเราใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบลำบากนิดหน่อยจะเป็นไรไปล่ะ
อย่างเฟิง ข้าไม่อาจเห็นแก่ตัวเช่นนั้นได้ จะเติบโตมาในวังหลวงกินดีอยู่ดี มาอยู่ที่นี่ก็ได้แต่งงานกับแม่ทัพเจ๋อหยิน แต่ไหนแต่ไรมาเจ้าไม่เคยลำบากแม้แต่น้อยจะให้เจ้าออกไปลำบากได้ยังไงอีกอย่างไหนจะเจอหยินเจอซิ่งอีกล่ะ
นี่ข้าไม่ได้พูดเล่นนะ เจ้ายังทนลำบากได้เลยแล้วข้าจะทนบ้างไม่ได้เหรอ เรื่องนี้ข้ากับเจอยินเราปรึกษากันแล้วเขารับปากข้าแล้วเจ้าไม่ต้องห่วง
<laughs> แม่น้ำไป วางใจเถอะ
<laughs>
ท่านเป็นสหายที่ดีที่สุดของหยางเฟิ่งท่านยังเป็นผู้มีบุญคุณต่อต้าเหลียง ข้าจะปกป้องท่านทั้งสองเอง ว่าไปแล้วตอนข้าตามจีบหยางเฟิ่งเราสัญญากันไว้ว่าจะไปใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบองครักษ์และสาวใช้ไม่มีก็ไม่สำคัญเรามีมือมีเท้าไม่ต้องกลัวว่าจะอดตายหรอก
อืม <laughs>
อืม
ท่านเสนาบดีกุ้ยให้เฟิงอินนำสิ่งนี้มอบให้องค์หญิง
องค์หญิงเพคะแม่นางเฟิงอินยังคุกเข่ารออยู่ด้านนอกนางบอกว่าใต้เสนาบดีส่งจดหมายลาป่วยเพคะ
ลูอีเจ้าว่าแม่นางเฟิงอินคนนี้เป็นยังไง
หม่อมฉันดูแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษนะเพคะ
นางเป็นบุตรบุญธรรมของท่านเสนาก่อนหน้านี้เขาคิดจะให้นางเป็นพระสนมของราชบุตรเขย
ฮะที่แท้ก็คิดจะแย่งท่านราชบุตรเขยจากองค์หญิงให้นางคุกเข่าอยู่อย่างนั้นแหละเพคะ
2-3 วันก่อนนี้ข้ามัวแต่ยุ่งราชกิจจนลืมเรื่องนี้ไปช่วงนี้ข้าว่างแล้วลองมาคิดดูเพิ่งรู้สึกว่าความคิดของท่านเสนาบดีก็ไม่เลวนะ
โอ้องค์หญิงมีเหตุผลใดสนับสนุนให้พระสวามีมีพระสนมและเพคะไม่เป็นธรรมกับองค์หญิงนะ
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกซะหน่อย
โอ้แม่นางป่ายครั้งนั้นไม่ใช่เรื่องจริงไม่นับนะเพคะ
ทั้งหมดเป็นเรื่องจริง มีอะไรไม่จริงล่ะ
คือหม่อมฉันสมควรตายองค์หญิงจริงใจต่อนางแต่แม่นางนั้นน่ะกลับไม่รู้ผิดชอบชั่วดีหนีออกไปถึงวันนี้แล้วตายไปก็ไม่น่าเสียดาย
รีบลุกขึ้นเถอะ เฟิงอินรูปโฉมงดงามราชบุตรเขยคงตื่นตาตื่นใจ แต่ผ่านไปไม่ถึงครึ่งเดือนเดี๋ยวเขาก็เบื่อแล้ว นางมีนิสัยอ่อนโยนดีดพิณเก่งและร่ายรำได้ ให้นางปฏิบัติดูแลราชบุตรเขยเขาจะได้ผ่อนคลายไม่เห็นมีอะไรไม่ดีนี่
องค์หญิง หม่อมฉันก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีแล้วเพคะ
เจ้าเนี่ยนะ ติดตามเข้ามาตั้งนานตัวก็อ้วนสมบูรณ์ดีแต่สมองของเจ้าเนี่ยไม่ได้โตขึ้นเลยสักนิดนะ
อุ้ย
ท่านเสนาบดีกับราชบุตรเขยไม่ค่อยลงรอยกันงานราชกิจและการทหารสำคัญทั้งสองด้าน ข้ามิอาจถือห่างข้างใดข้างหนึ่งได้ ในเมื่อข้าให้คลังเงินและเสบียงแก่ราชบุตรเขยแล้ว ก็ต้องมอบผลประโยชน์ให้ท่านเสนาบดีกุ้ยด้วยเหมือนกัน นี่เป็นหนทางเดียว ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้เท่าเทียมกัน ฝ่ายหนึ่งเป็นสวามีของข้า อีกฝ่ายเป็นขุนนางเก่าแก่ที่ข้าเคารพต้องมีพวกเขาราชวงศ์ปลายหลังถึงเจริญรุ่งเรือง ก็ต้องพิจารณาจากภาพรวมนะ ข้าพูดมาตั้งเยอะ เจ้าเข้าใจหรือยังล่ะ
หม่อมฉันเข้าใจแล้วเพคะเช่นนั้นพรุ่งนี้หม่อมฉันจะส่งเฟิงอินไปที่จวนราชบุตรเขยดีไหมเพคะ
เอาช้าก่อน เจ้าอย่าลืมบอกท่านเสนาบดีด้วยว่า ข้าไม่อนุญาตให้เขาลาป่วยอีกนะ
เพคะหม่อมฉันจะไปเดี๋ยวนี้เพคะ
ท่านราชบุตรเขอเหอสีรับราชโองการ
เสียรับราชองค์การ
บัญชาสวรรค์องค์หญิงทรงรับสั่งท่านราชบุตรเขยเหน็ดเหนื่อยจากการทำศึกองค์หญิงไม่ค่อยสะดวกมาพบ จึงประทานหญิงงามชำนาญขับร้องเพลงและร่ายรำให้มาปฏิบัติท่านราชบุตรเขยจบราชโองการ
กงกง ราชองค์การนี้ ผิดหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ผิดพะยะค่ะตราหงขององค์หญิงก็ประทับแล้วท่านราชบุตรเขยใช้โชคดีจริงๆองค์หญิงมีพระทัยกว้างขวาง
ขอพระทัยองค์หญิง
กระหม่อมทูลลา
นายน้อย สายที่จับตาดูเราก็มีเต็มไปหมดแล้วยังส่งคนมาเฝ้าถึงข้างหมอนต้องมีอะไรแอบแฝงเป็นแน่เลย
นายน้อย นายน้อย องค์หญิงส่งหญิงงามมาให้นะพะยะค่ะ
อะไรนะ
เอาละข้ารู้แล้วออกไปก่อน
พะยะค่ะ
โอ้ย นายน้อย ราชองค์การเพิ่งประกาศไปเมื่อกี้นางก็มาถึงแล้วมันไม่เร็วไปหน่อยเหรอ
คนก็มาแล้วไปต้อนรับเถอะ
เฟิงอินคารวะท่านราชบุตรเขย
เฟิงอินเหรอ ชื่อเจ้าไพเราะดีนะ พ่อแม่เจ้าตั้งให้เหรอ
ท่านราชบุตรเขยท่านเสนาบดีตั้งให้หม่อมฉันคงเป็นเพราะว่าหม่อมฉันดีดพิณเก่งก็เลยตั้งชื่อนี้ให้
ท่านเสนาบดีหรอกเหรอ ตั้งได้ไพเราะดี สง่างดงาม ไหนไงได้ข้าดูหน่อยสิ รูปโฉมงดงาม ตงจัว พาแม่นางเฟิงอินไปหาที่พักในตำหนักนางชอบห้องไหนก็ตามสบายเลย อย่าให้ขาดตกบกพร่อง
นายน้อย
ขอบพระทัยราชบุตรเขย
ไป
ท่านราชบุตรเขย
แม่นางเฟิงอินมีอะไรอีกเหรอ
ที่จริงก็ไม่มีอะไรเพียงแต่ข้าเพิ่งเคยมาที่นี่ยังไม่คุ้นชินรู้สึกหวาดกลัวไม่รู้ว่าท่านราชบุตรเขย ไปเป็นเพื่อน ข้าจะได้ไหม
นี่เจ้า
ตงจัวมัวยืนทำอะไรอยู่ นำทางสิ
แม่นางเฟิงอินเชิญ แม่นางเฟิงอินเชิญทางนี้
อืม
เชิญ
ข้าอยากดูห้องนี้
อ๋อห้องนี้ไม่ต้องดูหรอกด้านในยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยแม่นางก็เข้าไปดูไม่ได้จะไม่เป็นธรรมกับท่านนะข้าจะพาแม่นางไปดูห้องที่ดีกว่านี้ เชิญ
ข้าได้รับคำสั่งจากองค์หญิง ให้มาปรนนิบัติราชบุตรเขยเป็นแค่สาวใช้ธรรมดาคนหนึ่งฮะ ให้เฟิงอินอยู่ห้องที่สาวใช้คนก่อนเคยอยู่เถอะเพคะ ราชบุตรเขย
อืม อ๋อ ห้องนี้น่ะเหรอ ที่จริงก็ยังว่างอยู่นะตงจัวให้คนมาทำความสะอาดให้แม่นางเฟิงอิน พักผ่อนได้ตามสบาย
ครับ
ขอบพระทัยราชบุตรเขยเพคะ ข้าขอตัวไปเก็บข้าวของก่อนคืนนี้จะรับใช้ท่าน
อืม
ผู้จะไปเอาข้าวของมาสิ
ค่ะนายหญิง
ค่ะนายหญิง
แม่นางคนนี้จงใจมาพักห้องพี่พิงถิง เขาไม่เข้าใจเลยว่าองค์หญิงกำลังคิดอะไรอยู่นะ นายน้อยท่านจะปล่อยนางไว้อย่างนี้เหรอ
นางเป็นคนของเสนาบดีกุ้ย ดูแลนางให้ดี
แต่เท่ากุ้ยฉางชิง ชอบใช้อำนาจกดขี่ข่มเหง พวกเราอดนายน้อย อ้าว นายน้อย
แม่นางเฟิงอินนี่ก็ดึกมากแล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาใหม่เถอะ
ขอบพระทัยราชบุตรเขยที่เป็นห่วง จะทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่าง ท่านคงเหนื่อยแล้วรีบพักผ่อนเถอะ หม่อมฉันทูลลา
ดี
เกะกะ ขวางทาง ลม
เย้ย
หยุดนะ ใครกล้ามาหยาบคายที่จวนของข้า
ข้าน้อยคารวะนายน้อย
เจ้านี่เองเหรอ บอกมาสิ ทำไมเจ้าถึงบาดเจ็บ
ทูลตามตรง นายเก่าไม่เห็นแก่มิตรภาพ เขากังวลว่าแผนการล้มเหลวถูกเยี่ยนอ๋องจับได้ ก็เลยส่งคนมากำจัดข้าน้อยข้าน้อยขอบังอาจ ให้นายน้อยรับข้าน้อยไว้ด้วยเถิด ข้าน้อยยินดีติดตามนายน้อยไปทุกหนทุกแห่งมิคิดคืนคำ
ดี ตามใจเจ้า
แล้วนายน้อย ไม่ถามอะไรข้าซะหน่อยเหรอ ข้าจะบอกทุกเรื่องที่ข้ารู้ ให้อย่างละเอียดเลย
<laughs> ข้าไม่มีอะไรต้องถามใช้คนอย่าระแวงหากระแวงก็อย่าใช้ ข้าหวังว่าเจ้าจะฉลาดพอที่จะไม่ทรยศต่อคำพูดที่ให้เอาไว้
ข้าน้อยซึ้งใจนัก ไม่ทรยศนายน้อยเด็ดขาด
เจ้าจำเอาไว้ให้ดี นายน้อยตายไปแล้ว ที่นี่มีแต่ราชบุตรเขยเท่านั้น
ท่านราชบุตรเขยข้าน้อยจะจดจำนายน้อยและจวนจิ้นอันหวังไว้ในใจ
อืม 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 อืมเซ็งเบื่ออืม อืม ทำอะไรอยู่มัวแต่เช็ดขัดอยู่นั่น
เหลือบมองเดี๋ยว
นี่ นี่เจ้าจะขังเขาไว้ทำไมทุกวันต้องหาข้าวปลาให้ข้ากินแถมยังกลัวว่าข้าหนีอีกนี่เจ้าฆ่าซะยังดีกว่า ฆ่าเลย
รอให้ข้าหาคำตอบให้ได้ก่อนเถอะถึงตอนนั้นเจ้าได้ตายสมใจแน่
อืม
เมื่ออะไร นี่
อยากคือนี่ โอ๊ยเสียงอะไรอ้ายอย่าเข้ามานะ เดี๋ยวจะทำอะไรอีกเนี่ย
我隐藏着目光，待天下风起云涌时狂放。